สวัสดีค่ะมา อ่ะได้ยังคะ กล้องอยู่ไหม ยังกล้องอยู่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณป๊อปใช่ไหม นะคะสวัสดีค่ะภาพชัดเสียงกล้องยังกล้องอยู่ไหมคะ ยังกล้องอยู่ไหม อ่ะนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราลดเสียงลง ตายไม่กลัวกลัวอดตายนะคะสวัสดีทุกคนจากทั่วโลกเลยนะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะครูน้ำผึ้งอดีตนักข่าวค่ะครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้รู้จักคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคุณสตาร์ค่ะครูน้ำผึ้งนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะมีงานนะคะที่สบายๆแล้วได้เงินนะคะมีความสุขนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะได้มีเวลาได้มีอิสรภาพนะคะได้ทำงานที่เรารักแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยนะคะ สวัสดีคุณพัดพัดค่ะว่าสีชุดสวยนะคะครูพึ่งนะขอบคุณมากค่ะนะคะคนก็สวยค่ะเสื้อก็สวยนะคะ นะเดี๋ยวสักครู่นะคะลดเสียงก่อน อ่านะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดและคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาค่ะนะคะแม่กล้องแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะนะคะเริ่มเลยนะคะหลายคนที่ บอกว่านะคะยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบไปทำงานนอกบ้านไม่ได้เจอโรคระบาดนู่นนี่นั่นนะคะอยากจะบอกว่า มันมีอุปสรรคทุกอย่างมันมี บททดสอบทุกเรื่องนะคะแต่ อุปสรรคอะมันไม่สู้มานะคนหรอกค่ะครูน้ำผึ้งเองเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จมาตลอดชีวิตเลยนะคะครูเป็นคนหนึ่งที่ตามหา คือเชื่อว่าทุกคนอะอยากจะได้แบบนี้คืองานที่มันแบบไม่ต้องเหนื่อยมากหมายถึงว่าเราทำไหมเราทำค่ะแต่ว่า ผลแห่งการทำของเราเนี่ยมันคุ้มค่านะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยครูน้ำผึ้งทำงานประจำนะคะทำงานประจำแต่ว่า มันไม่เคยเห็นเงินแสนอะไม่เคยเห็นเงินล้านไม่เคยจับเงินแสนไม่เคยจับเงินล้านเป็นป่ะขยันมากค่ะทำงานประจำด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยแต่ไม่รวยค่ะนะคะกระทั่งได้มารู้จักคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเราทำงานที่มันสอดคล้องหมายความว่าทำงานที่มันสามารถรวยได้ทำงานที่มันสร้างเงินแล้วก็สร้างชีวิตนะคะ เรามาขายออนไลน์นะคะเมื่อก่อนกล้าขายไหมเมื่อก่อนไม่กล้าขายนะคะเพราะว่างานออนไลน์เนี่ยหนึ่งคือ เราไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดแล้วเราก็บอกตัวเองว่าฉันไม่เคยทำฉันจะทำได้ไหมนู่นนี่นั่นค่ะพอมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะนะคะสิ่งที่ครูน้ำผึ้งทำคือครูน้ำผึ้งใส่ความเชื่อเข้าไปก่อนว่าเฮ้ยมันมีคนทำได้เราทำได้นะคะจากนั้นนะคะทุกอย่างมันต้องใช้ความมานะอยู่แล้วงานประจำต้องใช้ความมานะ เอ่อไม่ว่างานประจำธุรกิจส่วนตัวทุกอย่างใช้ความมานะจริงปะทำไร่ทำนาก็ใช้ความมานะจริงไหมคะความมานะคือ ปิดเพลงเลยแล้วกันความมานะคือความขยันถูกปะความขยันความลำบากความต่อสู้ทุกอย่างอ่ะมันต้องทำนะคะเราเป็นเราเป็นชาวนาเราเป็นชาวไร่เราก็ต้องใช้ความมานะพยายามไหนจะปีนี้ฝนตกไหนจะปีนี้ฝนแล้งไหนจะปีเอ่อบางปีไม่มีน้ำบางปีก็น้ำท่วมทุกอย่างมันต้องใช้ความมานะนะคะวันนี้เองก็เหมือนกันค่ะนะคะเราบอกว่าเราเจอเหตุการณ์นะคะที่แบบโหฉันแย่แน่เลยเฮ้ยทุกอย่างมันประดังประดาเข้ามาหาเราหมดเลยนะคะอย่าเพิ่งถอดใจนะคะอย่าเพิ่งถอดใจนะคะถ้าวันนี้ค่ะนะไม่มีอะไรที่เอาชนะความมานะคนได้ ไม่มีอุปสรรคใดชนะความมานะของคนได้ความมานะความเป็นคนต่างหากที่ชนะทุกอย่างนะคะดูครูน้ำผึ้งค่ะนะคะครูน้ำผึ้งอ่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตเกิดมาค่ะนะคะไม่ได้อยู่กับพ่อนะคะไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะอยู่กับตายายนะคะ เราอยู่ในครอบครัวที่ยากจนมาก่อนนะคะอยู่ในครอบครัวที่ยากจนเสื้อผ้าใหม่ๆไม่เคยมีหรอกค่ะเสื้อผ้าสวยๆไม่เคยใส่กับเขาหรอกค่ะนะคะเออกระเป๋าไม่เคยใช้หรอกค่ะราคาหลักพันกระเป๋าสตางค์ไม่เคยใช้หรอกค่ะนะคะอย่างมากใช้ถุงผ้านะคะใช้ถุงผ้าในการแบบเป็นกระเป๋าเงินน่ะนะคะทุกวันนี้เราอยากใช้กระเป๋าราคาเท่าไหร่เราก็ใช้เราอยากมีทองใส่เราก็มีเราอยากจะ กินอะไรเราก็ได้กินคือชีวิตมันเปลี่ยนนะคะมันเกิดจากการอะไรนะคะมันเกิดจากการที่เรา เราเรียนรู้กับมันนะคะเราเรียนรู้กับมันแล้วเราพัฒนาตัวเองนะคะครูน้ำผึ้งจะบอกกับตัวเองเสมอว่าจะบอกกับจิตใต้สำนึกของเราเสมอว่าเนี่ย ฉันจะไม่อยู่แบบนี้นะคะฉันจะไม่อยู่แบบนี้ฉันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะครูน้ำผึ้งจะคุยกับตัวเองตลอดเวลาว่าฉันไม่ฉันไม่อยู่ชีวิตแบบนี้แน่นอนฉันไม่เอาชีวิตแบบนี้แน่นอนแม้ในวันที่เราทำงานประจำวันที่เราทำงานประจำอยู่เราทำมันด้วยความรักค่ะแต่เราจะบอกกับตัวเองเสมอว่ามันต้องมีทางที่ดีที่สุดสำหรับกูมันต้องมีงานที่ดีที่สุดสำหรับกูบอกกับตัวเองนะเราบอกกับตัวเองคือเป็นเป็นการคุยกับจิตใต้สำนึกนะคะเราคุยเราคุยคุยจนวันหนึ่งค่ะได้มาเจอกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดนั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลบอกกับเราว่าเห็นไหมเมื่อเรานะคะ ยอมที่จะเจออุปสรรคกล้าที่จะฟันฝ่ามันเราจะมาเจอความชนะเราจะมาเจอชัยชนะนะคะ ตอนเด็กๆนะคะคุณน้ำผึ้ง ยอมอดทนอดทนกับอะไรอดทนกับความที่เรายากจนอดทนกับความที่เราเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบอดทนกับเสียงของคนที่ล้อเราว่า ไม่ลูกไม่มีพ่อไม่แม่คือเรายอมอดทนอะยอมอดทนไม่ได้ยอมไม่ไม่ได้หมายความว่าเราโง่นะแต่เราแค่ อดทนและรู้จักรอคอยหมายถึงว่าโอเค ฉันเป็นคนที่อยู่กับตายายแต่ไม่เป็นไรฉันจะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นฉันจะตั้งใจเรียนหนังสือฉันจะเป็นเด็กดีเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไม่อยู่ในสภาพนี้นะคะนั่นคือสิ่งที่ครูน้ำผึ้งคิดมาตลอดทำมาตลอดนะคะหลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีนะคะมาทำงานที่กรุงเทพนะคะตอนที่ทำงานประจำก็ไม่เคยที่จะแบบทำแค่งานประจำนะก็แสวงหานะคะงานไหนที่มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มแสวงหาทางไหนทุกทางที่จะทำให้เรามีรายได้ แสวงหาทุกอย่างเลยนะคะเมื่อก่อนโอ้โหไปฟังธุรกิจเครือข่ายไปฟังธุรกิจขายตรงไปทุกบริษัทที่เขาบอกว่าจะทำให้เรารวยที่เขาบอกว่าจะพาเรานะคะไปถูกความฝันนะคะไปหมดเลยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าบริษัทต่างๆมันไม่ดีหรือไม่ไม่ใช่ว่าแบรนด์ต่างๆที่เราทำมันไม่ดีนะแต่มันแค่ยังไม่ตอบโจทย์เรามันแค่ยังไม่ตอบโจทย์เรานะคะคือตามหามาทุกอย่างจนได้มาเจอนะคะได้มาเจอที่นี่นะคะ ครูไม่ได้บอกว่าที่นี่มันดีสำหรับพวกเราแต่ครูอยากจะบอกว่า พวกเราต้องหาสิ่งที่มันใช่สำหรับเราให้เจออะไรคือคำว่าใช่ความสุขค่ะเราทำมันแล้วความเราทำแล้วมีความสุขไหม แล้วเราทำแล้วเรามีความสุขอะแล้วมันมี ผลลัพธ์ไหมผลลัพธ์ในที่นี้นะคะบางที่อย่างตอนที่ครูเป็นนักข่าวนะครูมีความสุขกับการทำข่าวนั่นคือมีความสุขแต่ มันไม่มีเงินมีค่ะแต่มันไม่ได้มีเงินที่จะแบบ มีเงินเก็บไม่ได้มีเงินก้อนอะไม่มีนะคะ เราต้องแบบว่าเราต้องแบบเอาให้มันมีทุกอย่างนะคำว่าสำเร็จเนี่ยอย่างที่อย่างที่สอบอย่างที่บอกแบ่งปันไปเมื่อสามวันที่แล้วนะคะคำว่าสำเร็จอ่ะมันคืออะไรนะคะคำว่าสำเร็จของครูน้ำผึ้งคือมีความสุขกับการทำงานแล้วต้องมีเงินด้วยนะเออแล้วต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยนะนะคะถ้าหากว่ามีทั้งหมดเนี่ยฉันจะบอกกับตัวเองว่าฉันประสบความสำเร็จนะคะซึ่งงานข่าว งานประจำอ่ะ มันให้ความสุขไหมให้ความสุขตรงที่เราได้ทำงานที่เราเลือกเองทำบริษัทที่เรา เลือกนะคะมันมีความสุขแต่ ด้านการเงินมันไม่ตอบรับไม่สอดคล้องนะคะดังนั้นมันก็ยังไม่ได้ถือว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคะครูน้ำผึ้งก็ยอมค่ะนะคะ อดทนที่จะอยู่กับตรงนั้นทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดแล้วแสวงหาค่ะแสวงหาหนทางที่จะทำให้เราสำเร็จเพิ่มค่ะไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้นิ่งนอนใจแต่แสวงหาหนทางที่จะทำให้เราสำเร็จเพิ่ม นะคะหา สิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเฮ้ยขายของดีไหมไปตลาดขายของตลาดนัดดีไหมเฮ้ย ไปขายกับเพื่อนมา ประมาณ สองสาม วันค่ะเคยไปนั่งกับเพื่อนนะเขาไปขายของตลาดนัดนะคะที่จตุจักรนะคะ ไปขายแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันลำบากขนาดนี้ต้องแบกของไปนะคะต้องเอาขึ้นรถเมล์ต้องเอาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะแล้วต้องไปวางขายโอ้โหแบบเป็นผู้หญิงร่างเล็กๆนะคะขนของแบกของไปจตุจักรนะคะฝ่าฝูงคนฝูงชนไปนะคะไปกลางร้านนะคะกลางแป๊บเดียวฝนตกมานะคะของก็ไม่ได้ขายเก็บของแทบไม่ทันข้าวของเกือบเสียหายเรารู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอันนี้ไม่ใช่ทางของฉันนะคะแต่เพื่อนเขาก็แบบโอเคเขาก็ทำต่อนะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราเลยนะคะ แล้วเราก็มองว่าออนไลน์ล่ะฉันทำได้ไหมออนไลน์มีข้อดียังไงนะคะครูก็มองว่าเออออนไลน์มันดีหนึ่งไม่ต้องแบกของหนักๆเนี่ยออกไปตั้งร้านสองคือไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าที่สามก็คืออยู่ไหนเราก็ทำออนไลน์ได้สี่ก็คือนะคะมันให้เราน่ะมันมันจับเงินทุกวันนั่นคือสิ่งที่ครูเลือกนะคะครูตัดสินใจทำออนไลน์นะคะ ตอนแรกก็คือทำควบคู่กับงานประจำไปก่อนนะคะทำควบคู่กับการประจำไปก่อนเราอาจจะเหนื่อยกว่าคนทั่วไปค่ะทุกคนค่ะอาจจะเหนื่อยกว่าคนทั่วไปคือคนทั่วไปคือเลิกงานมาไปช้อปปิ้งซื้อข้าวของกินข้าวกลับบ้านพักผ่อนนั่นคือชีวิตของคนทั่วไปแต่สำหรับเราเรายอมอดทนยอมอดทนก่อนเฮ้ยไม่เป็นไรมันเป็นช่วงที่ครูสร้างตัวนะคะเงินจากเงินจากงานประจำนะคะเก็บไว้ไม่ช้อปปิ้งไม่ซื้อเสื้อผ้าไม่ซื้อกระเป๋าไม่ซื้อรองเท้าเอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ลงคอร์สเรียนเอาไว้สำหรับการลงทุนซื้อของมาขายออนไลน์นั่นคือสิ่งที่ครูน้ำผึ้งทำนะคะ เจออุปสรรคไหมเจอค่ะเพราะเราเริ่มต้นครั้งแรกอ่ะหนึ่งคือคนก็ล้อโอ๊ยเป็นนักข่าวไปขายของออนไลน์โอ๊ยเป็นนักข่าวไปขายครีมต่างๆนานาค่ะหัวเราะเยาะเราก็มีค่ะหน้าแบบนี้หรอไปขายออนไลน์หน้าแบบนี้หรอมาขายครีมนะคะหน้าแบบนี้หรอมาขายอาหารเสริมคือสารพัดค่ะอุปสรรคแบบเยอะมากค่ะแต่ครูไม่เคยยอมแพ้นะคะความนะไม่ยอมมันเกิดขึ้นเพราะเราตั้งเป้าหมายว่าฉันจะมีเงินล้านนะคะฉันจะมีเงินล้านตั้งเป้าหมายเกิดขึ้นนะคะ มันรู้สึกว่าแบบครูปิดหูเลยนะปิดหูไม่ฟังเสียงใครใครจะหัวเราะเยาะฉันใครจะทำอะไรเรื่องของเขานะคะคือคนพวกนั้น คำพูดของครูน้ำผึ้งนะคนพวกนั้นไม่ได้หาเงินซื้อข้าวให้กูกินนะคะคนพวกนั้นไม่ได้เอาเงินซื้อข้าวให้พ่อแม่กูกินนั่นคือสิ่งที่เราบอกกับตัวเองค่ะแล้วเราก็ทำมันค่ะนะคะเลิกงานนะคะจากที่ปกติไปสังสรรค์กับเพื่อนจากที่ปกติไปเดินห้างซื้อของช้อปปิ้งนะคะเราก็เข้าห้องมานั่งเรียนรู้คลิปฟรีนะคะมานั่งเรียนกับคนที่เขาสำเร็จแล้วเขาออกมาแบ่งปันนะคะมานั่งฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จว่าเขามีวิธีคิดแบบไหนเขาลงมือทำยังไงแล้วเขาทำยังไงเขาถึงแบบสำเร็จคือมานั่งฟังมานั่งแกะคีย์นะคะก่อนที่จะเจอครูจิตานะทำทำทำไปค่ะแล้วเราก็คือเรียนรู้แล้วก็ทำไปด้วยเรียนรู้ก็แล้วทำไปด้วยค่ะช่วงแรกๆค่ะเชื่อไหมคะว่าครูมีเพื่อนใน Facebook ประมาณแค่เก้าร้อยกว่าคนแต่ครูสามารถสร้างรายได้มากกว่าเงินเดือนอีกนะคะแล้วคนที่มาซื้อสินค้ามาอุดหนุนครูนะคะ เก้ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นคนที่ครูน้ำผึ้งไม่รู้จักเลยเป็นใครก็ไม่รู้แต่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นแค่คนที่แบบ เหมือนเห็นเราในตึกที่ทำงาน เห็นเราในตึกที่ทำงานแล้วก็แบบอาอาอุดหนุนอาอาเอาไปลองใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่สนิทกันคนที่อะไรเขาจะซื้อเราไหมไม่ค่ะไม่มีเลย ไม่มีเลย คนใกล้ชิดคนสนิทคน รู้จักซื้อไหมไม่มีค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่อุปสรรคของเราไงเอออุปสรรคของเราไม่มีไม่มีคำว่าอุปสรรคสำหรับครูน้ำผึ้งเอาง่ายๆนะคะไม่มีคำว่าปัญหาสำหรับครูน้ำผึ้งอ่ะมีแต่คำว่าหุ้ยกูเอาอยู่ กระจอกมากเลยนั่นคือสิ่งที่บอกกับตัวเองค่ะครูน้ำผึ้งจะเป็นคนที่แบบด้วยความที่ อาจจะเราเกิดมาในครอบครัวที่แบบไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะแล้วเวลาที่มีคนมา มาดูถูกเราหรือหัวเราะเยาหัวเราะเยาะเราอ่ะครูน้ำผึ้งจะบอกเลยว่า กูจะทำให้เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคือเราจะไม่เป็นแบบที่เขาหัวเราะเยาะอ่ะเออจะเป็นคนที่แบบว่าเดี๋ยวมึงคอยดูกูอะไรแบบนั้นตั้งแต่เล็กจนโตเลยจะมีนิสัยแบบนี้นะคะโอ้เสียงหัวเราะมึงเสียงคำพูดมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกนั่นคือคำพูดของครูน้ำผึ้งนะคะครูไม่ได้ไปพูดต่อหน้าเขานะแต่ครูจะบอกไปว่า หัวเราะหัวเราะเยาะกูได้ทายอนาคตกูไม่ถูกหรอกนะคะ ครูเจอมาเยอะครูเจอมาสารพัดค่ะทำไมครูน้ำผึ้งอายุเท่านี้ถึงเป็นคนที่แบบว่า กร้านโรคกร้านโลกกร้านโลกหมายความว่าแบบไม่กลัวอะไรนะคะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะคะมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพตั้งแต่ยังไม่เรียนจบปริญญาตรีนะคะตอนที่ปิดเทอมก็มากับพี่สาวนะคะมาทำงานโรงงานนะคะหลังจากที่เรียนจบแล้วก็คือแบบหอบกระเป๋าเก็บเสื้อผ้านะคะมาอยู่ที่กรุงเทพเลยนะคะมาคนเดียวขึ้นรถเมล์แบกกระสอบข้าวสารมาเช่าห้องอยู่นะคะที่แถวลาดพร้าวนะคะวนๆเวียนๆอยู่ลาดพร้าวห้วยขวางสะพานควายนี่แหละนะคะก็อยู่แถวนี้มานะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะนะคะไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะกลัวแต่จะอดตายนะคะไม่เคยกลัวใครไม่เคยแบบ ไปไหนดึกๆค่ำคืนนะคะไปรับจ็อบรับจ้างนะคะกลับมาดึกๆดื่นๆนะคะกลัวไหมไม่กลัวค่ะกลัวแต่อดตายอย่างที่บอกค่ะนะคะกลัวแต่จะไม่มีเงินส่งให้ที่บ้านนั่นคือสิ่งที่กลัวค่ะที่เหลือไม่เคยกลัวอะไรเลยเคยไปนั่งเรียนแบบกับคนที่เขาทำเครือข่ายนะคะกลับมาสองกลับมาตีหนึ่งตีสองนะคะกลัวไหมไม่กลัวค่ะ ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าแบบเอ้ยเป็นผู้หญิงระวังนะกลับบ้านดึกๆดื่นๆอยู่ในกรุงเทพนะคะคือมันไม่กลัวมันมีแต่แบบเฮ้ยกูต้องทำอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราทำนะคะแล้วสิ่งที่เราทำมันอะสิ่งที่เราฟันฝ่ามามันเหมือนเป็น เป็นสิ่งที่มันฝึกฝนอะให้เรามาถึงจุดนี้ได้ นะคะฝึกฝนให้เรามีความแข็งแกร่งฝึกฝนให้เราเอาชนะทุกอย่างได้ แล้วนะคะเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะเจอสิ่งที่มันไม่ได้เป็นแบบที่เราหวังอะเจอแม่ทีมโกงเจอ หลอกอะไรต่างๆนานามันก็เป็นบทเรียนให้เรานะคะ ไม่ต้องทำแบบนั้นกับใครและมันเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่าโอ้นี่แหละสังคมมนุษย์นะคะนี่แหละสังคมมนุษย์นะคะ คือมันทำให้เราเห็นโลกที่แท้จริงนะคะแล้วเราก็จะมีความแบบ ฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใครเราจะมีความซื่อสัตย์นะคะมันเลยทำให้ครูน้ำผึ้งเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเป็นคนที่แบบซื่อตรงมากนะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงมากนะคะคือแบบลูกค้าโอนมาต้องส่งของให้นะคะหรือถ้าของยังไม่มาต้องคอยรายงานกับลูกค้าทุกครั้งเลยว่าเออของยังไม่เข้านะของมาตอนนี้ตอนนี้นะคือจะต้องทำให้เขาแบบสบายใจ นั่นคือสิ่งที่เราทำเพราะเราโดนมาเยอะเพราะเราก็เจ็บมาเยอะนะคะถ้าเราไม่ยอมที่จะอดทนกับอะไรไม่ยอมรอคอยกับอะไร เราจะไม่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะอดทนในที่นี้หมายความว่าอดทนกับสิ่งที่มันกำลังส่งเราไปที่ที่ดี เช่นบางคนโอ๊ยไม่ชอบไม่ชอบหัวหน้าเลยไม่อยากทำงานที่นี่แหละนะคะแล้วก็ลาออก ทั้งที่บริษัทนี้ให้เงินเดือนเรา หรือทำงานเอ่อให้เงินเดือนที่โอเคเลยล่ะสำหรับเราคุ้มค่าคู่ควรกับ กับผลงานเรานะคะแต่เราแบบเบื่อเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่อหัวหน้าไม่อยากทำงานที่นี่ลาออกแบบนี้คือไม่มีความอดทนอ่ะแต่ครูน้ำผึ้งจะแบบว่าเฮ้ยที่นี่เขาแบบดูแลพนักงานดีนะหัวหน้าดูแลพนักงานดีเอ่อเจ้าของบริษัทดีนู่นนี่นั่นเราก็คืออดทนอืมทำงานที่เรารักนะคะอดทนจนหาที่ที่มันใช่สำหรับเรานะคะแล้วก็รู้จักรอคอยรู้จักรอคอยหมายความว่าตอนแรกๆที่เรามาทำออนไลน์มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเลยนะคะอาจจะไม่ได้หนึ่งเดือนลาออกจากงานได้เลยเหมือนครูน้ำผึ้งอาจจะไม่ได้แต่เราต้องรู้จักรอคอยเช่นในวันที่ครูทำครั้งแรกนะก่อนที่จะเจอกฎจักรวาลนะก่อนที่จะเจอกฎจักรวาลนะคะครูโพสต์ไปหนึ่งเดือนสองเดือนค่ะก่อนที่จะเจอกฎจักรวาลเนี่ยครูโพสต์ไป สองสาม เดือนนะถึงจะมีออเดอร์สินค้าหนึ่งชิ้น แต่ครูไม่ยอมแพ้เพราะเฮ้ยวันนี้มันอาจไม่ได้อะแต่พรุ่งนี้ก็ไม่แน่นั่นคือการที่เราต้องรู้จักรอคอยเมื่อเรารู้จักรอคอยค่ะปรากฏว่าพอครูได้พอครูรอคอยรอคอยรอคอยแต่ทำมันทุกวันนะคะทำมันทุกวันโพสทุกวันถ่ายรูปกับสินค้าทุกวัน เชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมีของเราเชื่อว่าวันหนึ่งลูกค้าจะเข้ามาหาเราเชื่อว่าวันหนึ่งสินค้าเราจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะนั่นคือความเชื่อนะคะปรากฏว่านะคะก็มีลูกค้าทักมาซื้อสินค้าครั้งแรกหนึ่งชิ้นดีใจขายได้ร้อยชิ้นค่ะทุกคนค่ะนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเห็นไหมสิ่งที่กูรอคอยมันมาแล้วนะคะจากหนึ่งชิ้นก็กลายเป็นห้าชิ้นจากห้าชิ้นก็กลายเป็นสิบชิ้นจากสิบชิ้นก็กลายเป็นยี่สิบห้าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยชิ้นก็กลายเป็น หนึ่งพัน ชิ้น เห็นไหมคะและมันทำให้มีครูน้ำผึ้งในวันนี้จากคนที่เริ่มต้นสบู่เพียงหนึ่งก้อนนะคะขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของแบรนด์ได้นะคะขึ้นมาเป็นผู้นำหลักแสนของระบบได้นะคะจากการที่เราค่ะนะคะไม่เคยยอมแพ้กับอะไรนะคะอย่างที่ครูเคยเล่าค่ะในวันที่ครูย้ายแบรนด์มาอยู่แบรนด์เนี้ยแบรนด์เนี้ยเต็มตัวแบรนด์กับครูสิตาเนี่ยครูก็เจอค่ะพี่เลี้ยงก็คือแยกทางไปพี่เลี้ยงก็คือแบบ ย้ายแบรนด์ไปนะคะ ครูก็ ฟันฝ่ามานะคะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนะคะกูจะไปต่อกูจะไปต่อนะคะจนมันทำให้เรามีวันนี้ได้นะคะวันนี้ครูอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรค่ะ คุณจงนะคะเชื่อเสมอว่านะคะอุปสรรคไม่สามารถเอาชนะความมานะของเราได้ความมานะของเราต่างหากที่จะทำให้เราเนี่ยมาถึงเส้นชัยนะคะทำไม กระต่ายนะคะถึงแพ้เต่า เพราะกระต่ายไม่ได้ ไม่ได้ยอมที่จะแบบว่าใช้ความมานะของตัวนะนะคะแต่เต่าอ่ะเขาไม่เขาไม่ยอมแพ้อ่ะต่อให้เขาจะเดินช้าแต่เขาก็เดินเดินเดินในดึกในที่สุดอ่ะเขาก็ถึงเส้นชัยเห็นไหมคะวันนี้เราจะเลือกเป็นอะไรเราจะเลือกเป็นเต่าหรือเลือกเป็นกระต่ายนะคะอืม วันนี้ครูเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรอ่ะถ้าเราเชื่อเสมอในตัวเองนะว่ามันต้องมีวันของเรามันมีวันของเรามันเป็นปีของเรามันมีวันดีๆสำหรับเราอะรักษาความเชื่อนี้ไว้อะไม่ว่าคุณจะเจออะไรอะนะคะคุณจะได้ชัยชนะคุณจะได้ ของขวัญชิ้นใหญ่เสมอนะคะเหมือนกับที่กว่าที่เราจะเจอสามีเรากว่าที่เราจะเจอคนที่รักเราจริงๆอะเราก็ต้องเรียนรู้ต้องผ่านการอกหักผ่านการล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งจริงป่ะเออเหมือนกันนั่นแหละค่ะการใช้ชีวิตก็เหมือนกันหรือว่าการเอ่อ สร้างรายได้ก็เหมือนกันนะคะเราต้องเจอมันแต่เราต้องเอาชนะมันให้ได้นะคะครูเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนน่ะเอาชนะมันได้อยู่แล้วรักษาความเชื่อของตัวเองนะคะเชื่อเหลือเกินว่านะคะสิ่งที่มาแบ่งปันในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ตื่นรู้นะคะเพราะว่าครูน้ำผึ้งอ่ะจากเด็กบ้านนอกอ่ะขึ้นมาประสบความสำเร็จได้จากการที่เราได้รู้จากกฎจักรวาลแรงดูดและจากการที่เราค่ะมีมานะนะคะมีพรสวรรค์เอาพรสวรรค์นั้นมาเสริมพรแสวงนะคะมันก็ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้นะคะโอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาแชร์กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะก็ครูน้ำผึ้งนะคะให้สัจจะวาจานะคะจะนั่งสมาธิวันละเก้ารอบนะคะขั้นต่ำนะยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องกันนะคะขั้นต่ำยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องกันนะคะก็ขอนะคะแบ่งบุญให้กับทุกคนเลยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะตั้งใจที่จะสร้างบุญสร้างบารมีและก็ช่วยเหลือผู้คนเคียงข้างคุณสิตานะคะเชื่อเหลือเกินว่าใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีนะคะและขอบคุณทุกคนที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนทั่วโลกเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนอีกครั้ง สวัสดีค่ะ